ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วนะคะและสำหรับวันนี้นะคะเราสองคนนะคะมีเคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับการรับประทานอาหารเช้ามาฝากค่ะ
ครับ ครับ จะมีอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ก็คือข้อหนึ่งนะคะเริ่มต้นด้วยการรับประทานอาหารเช้ากับมื้อเบาๆอาหารน้อยๆค่ะ ฝึกรับประทานอาหารเช้านะคะด้วยเมนูที่ย่อยง่ายค่ะคุณผู้ชมแต่มีคุณค่าทางอาหารสูงโดยเฉพาะธัญพืชที่ไม่ขัดสีนั่นเองนะคะใยอาหารและปัจจัยอื่นนะคะช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจค่ะช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะคะและก็ความดันโลหิตค่ะและที่สำคัญนะคะไม่ควรบริโภคปริมาณที่มากเกินไปค่ะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่เช่นไข่ต้มหนึ่งลูกนะคะตบท้ายด้วยผลไม้ สองถึงสาม ชิ้นค่ะก็ถือว่าเป็นมื้อเช้าที่ดีที่สุดที่มีคุณค่าได้แล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับ และข้อต่อไปล่ะครับนุกกี้
ค่ะและสำหรับข้อสองนะคะการรับประทานอาหารเช้านะคะคุณผู้ชมคอยเตือนตัวเองเสมอว่าการรับประทานโปรตีนเนี่ยก็เป็นอาหารที่มีคุณภาพต่อร่างกายเช่นกันค่ะ เพราะนอกจากจะทำให้อิ่มได้นานแล้วนะคะยังช่วยกระตุ้นการตื่นตัวของร่างกายได้ตลอดทั้งวันนอกจากนี้นะคะการบริโภคโปรตีนในมื้อเช้ามีแนวโน้มที่จะช่วยลดแคลอรี่มากถึงสองร้อยกิโลแคลอรี่เลยล่ะค่ะจากความต้องการบริโภคอาหารมื้อเย็นที่ลดลงนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ครับคุณผู้ชมครับมาถึงข้อสามนะครับแนะนำให้เปลี่ยนอาหารมื้อหนักนะครับเป็นของว่างแทนครับ โดยไม่จำเป็นต้องรับประทานอาหารทั้งมื้อให้หมดในทันทีนะครับ แต่เว้นการรับประทานอาหารโดยเฉพาะระหว่างอาหารคาวและอาหารหวานครับ
โอ้โห คุณประกาศค่ะดิฉันนี่นะคะ รับประทานอาหารว่างทั้งวันเลยล่ะค่ะ
โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย
มิน่าล่ะคะหุ่นดิฉันนี่ถึงได้แบบว่าอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น นี่ไม่เกี่ยวกับการนอนหลับแล้วก็ไม่เกี่ยวกับการรับประทานอาหารเช้าเลยนะคะเนี่ย
ครับผม และต่อมาคือข้อที่สี่ครับ ควรตื่นนอนก่อนเวลาปกติ สิบห้า นาทีครับ เพื่อให้การรับประทานอาหารในมื้อเช้านะครับ ไม่รีบร้อนจนเกินไป และยังเป็นการกระตุ้นให้ระบบต่างๆภายในร่างกายค่อยๆตื่นตัวจากการนอนหลับอีกด้วยครับ และสุดท้ายนะครับก็คือข้อห้าครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูอาหารไหนก็สามารถเป็นอาหารเช้าได้เสมอครับ
ทั้งหมดนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือเคล็ดไม่ลับที่ศุกร์สุขภาพนำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ
ครับผมอย่าลืมติดตามชมรายการสุขสุขภาพนะครับทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราสองคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ